บ้วนเฮงเจตั๋ว วัดเขตนาบนยารามนะคะและเม่งหงีเจตั๋ว สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ประกาศความพร้อมการจัดงานถือศีลกินเจ ประจำปี 2558 โดยมุ่งเน้นการรักษาสิ่งแวดล้อม ห้ามใช้โฟมในการบรรจุอาหาร และร่วมรับประทานผักปลอดสารพิษ จากโครงการหลวงเพื่อสุขภาพค่ะ
เทศกาลถือศีลกินเจเมืองจันทบุรี ประเพณีโบราณที่สืบสานกันมากว่า 100 ปี ที่เหล่าเจอิ้วหรือเพื่อนเจ จะร่วมกันสวดมนต์ถือศีลบำเพ็ญเพียรทางจิต และทำจิตใจให้ผ่องใสตลอด 9 วัน 9 คืน ตามศาลเจ้าต่างๆในจังหวัดจันทบุรี โดยในปีนี้มีกำหนดจัดประเพณีถือศีลกินเจในระหว่างวันที่ 12-21 ตุลาคม 2558 ซึ่งตัวที่มีความเก่าแก่และสืบสานประเพณีนี้มาอย่างยาวนานเป็นปีที่ 128 อย่างบ้วนเฮงเจตัว วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรี ในปีนี้ได้กำหนดจัดเตรียมสถานที่และประสานส่วนราชการ เอกชน และภาคท้องถิ่น ได้ร่วมกันจัดงานให้มีความสมบูรณ์เหมือนในปีที่ผ่านมา นายสมชาย วัฒนาศิริวัฒน์ประธานบ้วนเฮงเจตัวคนใหม่ ประจำปีบริหาร 2558 ถึง 2560 ได้กล่าวว่าในปีนี้วัดเขตนาบุญญารามจันทบุรี ได้ร่วมกันสืบสานประเพณีถือศีลกินเจ เป็นปีที่ 128 โดยยังคงไว้ซึ่งการรับประทานอาหารเจ เป็นเวลา 9 วัน 9 คืน ซึ่งผักที่ใช้ในการประกอบอาหารภายในตัว จะเป็นผักปลอดสารพิษโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อสุขภาพของเหล่าเจอิ้วที่เข้ามารับประทาน และได้รับการสนับสนุนจากองค์การบริหารส่วนจังหวัดจันทบุรี เป็นจำนวน 10 ตันตลอดเทศกาลพร้อมร่วมกันรณรงค์ให้ร้านค้าโดยรอบบ้วนเฮงเจตัววัดเขตนาบุญญาราม ต้องใช้ภาชนะบรรจุอาหารรักษาสิ่งแวดล้อม ห้ามใช้โฟมบรรจุอาหารโดยเด็ดขาด เพื่อรักษาความปลอดภัย แก่ผู้บริโภค ตามนโยบายของเทศบาลเมืองจันทบุรี
ก็จะเริ่มวันที่ 8 คือวันขึ้นตะเกียงนะครับวันขึ้นตะเกียงวันที่ 8 เนี่ยเวลา 8:28 น.นะครับ ส่วนการเตรียมการเนี่ยถ้าประชาชนหรือว่าผู้ที่จะร่วมขึ้นตะเกียงด้วย ก็จะมาเริ่มตั้งแต่คือทานอาหารเจวันที่ 7 ตอนมื้อเย็นแล้วเช้ามาขึ้นตะเกียง ซึ่งเป็นวิธีการกรรมวิธีเดิมวิธีเดิมๆของเรานะครับ เพื่อความสะอาดของคนกินเจ การขึ้นตะเกียงเนี่ยคือหมายถึงว่าเรามีการ ว่ารู้ว่ามีเริ่มการกินเจแล้วเป็นประเพณีอย่างหนึ่งอ๋อครับผมส่วนเรื่องของเรื่องผักกินเจเนี่ยทางท่านนายกโจ้นะฮะนายกโจ้ทางท่านพลกิจการเนี่ยท่านได้ส่งเสริมเราโดย ช่วยทำเรื่องของผักของโครงการหลวงมาให้เราสองตัวกับเม่งหงีประมาณ10 ตัน หรือมากกว่านั้นก็แล้วแต่ว่าดูว่าได้มาเท่าไหร่นะครับ ส่วนเรื่องของ ทางร้านค้าต่างๆเนี่ย ทางเรามีการเตรียมการกับเทศบาลเมืองมา คุยถึงเรื่องความสะอาด คือแม่ค้าทุกท่านต้องใส่หมวก แล้วก็ผ้ากันเปื้อนสีขาว ส่วนภาชนะของอาหารต่างๆเนี่ยเราจะพยายามให้ทุกคนใช้โฟมใช้ภาชนะที่ย่อยสลายง่าย ไม่ใช้โฟมนะครับ เพื่อการเกี่ยวกับเรื่องของก่อสารมะเร็งนะครับ อย่างน้อยเนี่ยคือป้องกันได้หลายอย่างนะครับ
สอดคล้องกับเม่งหงีเจตั๋ว สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ที่ในปีนี้จัดการถือศีลกินเจขึ้นต่อเนื่องเป็นปีที่ 29 โดยใช้รูปแบบการทานอาหารแบบบุฟเฟ่ที่ส่วนประกอบของอาหารต้องสะอาด อร่อย ถูกต้องตามหลักอนามัย โดยผักปลอดสารพิษต้องมาจากโครงการหลวงจังหวัดเชียงใหม่เช่นเดียวกัน เพื่อสุขภาพที่ดีของผู้รับประทาน และได้ร่วมกันรณรงค์ให้ร้านค้ารอบเม่งหงีเจตั๋ว สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี ห้ามใช้โฟมบรรจุอาหารเจ ต้องใช้บรรจุภัณฑ์รักษาสิ่งแวดล้อม และสุขภาพที่ดีแก่ผู้รับประทาน
เราจะเริ่มจากวันที่9นะครับวันที่9เดือนตุลา วันที่9เนี่ย เป็นเวลา 9:39 น.เป็นเวลาขึ้นตะเกียงนะครับ อัญเชิญเจ้านะครับเพื่อที่จะเริ่มพิธีการกินเจ เราจะเริ่มวันที่12เตรียมความพร้อมกันอย่าง บุคคลภายในก็เริ่มทานกันไปเรื่อยๆก่อนส่วนทางภาคเอกชนเนี่ยคือ เจอิวทั่วไปก็จะเริ่มมื้อแรก คือเช้าวันที่12นะครับก็จะไปจนถึง วันสุดท้ายก็คือวันที่21ผักเนี่ยเราขอเป็นผักโครงการหลวง เป็นผักปลอดสาร มีการสนับสนุนหรือ การช่วย ในการจัดหาแล้วก็ ติดต่อให้นะครับจากทางอบจ.กับทางท่านผู้ว่า หลายๆหน่วยงาน ทางหน่วยงานราชการช่วยๆกันนะครับก็ ทำให้ประชาชนคนจันทร์เราได้ กินผักที่มันปลอดสาร คือเราคิดอย่างนี้นะครับคิดจำนวนคนต่อวัน ซ้ำกันบ้างอะไรกันบ้างเนี่ยวันหนึ่งเราจะมีคนเข้ามาหมุนเวียน ทานเจเนี่ยประมาณ 5,000 คนต่อวันทั้งหมด3มื้อจะมีคืนที่เวียนธูปคืนที่มีพิธีการเนี่ย อาจจะเป็นมื้อที่4เป็นข้าวต้มกลางคืนอีกมื้อหนึ่ง
ประเพณีถือศีลกินเจเมืองจันทร์มีกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 12 ถึง 21 ตุลาคมนี้ โดยมีพิธีสำคัญคือการขึ้นตะเกียงเทวดาฟ้าดิน ซึ่งถือเป็นการประกาศเปิดเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี ทั้งนี้บ้วนเฮงเจตั๋ววัดเขตนาบุญญาราม มีกำหนดจัดขึ้นในวันที่ 8 ตุลาคม ส่วนเม่งหงีเจตั๋ว สมาคมสว่างกตัญญูธรรมสถานจันทบุรี จะจัดขึ้นในวันที่ 9 ตุลาคม เพื่อให้เหล่าเจอิ้วได้ร่วมกันถือศีลกินเจตลอด 9 วัน 9 คืน ภาวนนท์ผลอเนกถ่ายภาพทวีพยสุสารทีมข่าว CTV รายงาน